โอ้โหพี่น้องดูฮะต้นขี้เหล็ก ยอดสวยๆเลยเนี่ยฮะกำลังอวบๆงามๆเลยนะในสวนของโรงพยาบาลเราเนี่ย คือช่วงนี้ ฝนตก ใหม่ๆนะเขา ได้ฝนแล้วจะ แตกยงแตกยอดกันสวยงามและนี่มีคนมาเก็บไปกินกันเยอะแล้วนะนี่ฮะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ พาเลาะริมรั้วริมสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กันอีกแล้วฮะนะ นี่มาดูต้นไม้ที่สูงใหญ่ตรงนี้นะนี่ฮะ สูงประมาณสัก สิบเมตรนะ เป็นพุ่มสวยงามเลยนะ หลายคนมองเห็นก็คงรู้จักฮะ นะนี่คือต้นขี้เหล็กนะ ขี้เหล็กนี่ก็อยู่คู่คนไทยแบบมานานมากๆเลยฮะ คนไทยเราใครที่ กินขี้เหล็กไม่เป็นเนี่ยอืม น่าเสียดาย <laughs> อร่อยจริงนะ นั่นเลยก็โตมากับไอ้พวก ไม้พวกนี้แหละนะพวกขี้เหล็กนี่แหละนะ โดยแม่แกงใส่หอยแกงใส่กะทิให้กินอืมอร่อยมากนะ หลายคนบอกว่าแกงใส่หนังวัวหนังควายอะไรเงี้ยอร่อยนะแต่น้าเล็กไม่กินเนื้อไงก็เลย ไม่ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ แกงใส่ปลาทูแกงใส่หอยแกงใส่ ไก่ใส่อะไรอร่อยหมดนะใส่หมูก็อร่อยเนี่ย คิดมาแล้วเนี่ยอยากจะกินแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ย มันขี้เหล็กเนี่ยถือว่าเป็น พืชผักสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ คนไทยเรา คุ้นเคยกันมานานก็คือกินเป็นยาระบายนะใครที่ท้องผูกเนี่ยกินพวกนี้เลยนะ แล้วก็ กินแล้ว นอนหลับดีมากๆเนี่ยเหมือนกับยากล่อมประสาทเลยให้เรานอนหลับสบายนะเนี่ยคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นี่แหละ ขี้เหล็ก ส่วนสรรพคุณทางยานี่เยอะแยะนะไปค้นหาดูโอ้โหมันแบบยาวเป็นไอหางว่าวเลยนะเลยก็ไม่พูดถึงก็แล้วกันเอาพูดเป็นว่าเป็นอาหารที่เราชอบนะ กินกันอร่อยนะ ทาง ภาคอีสานเนี่ยเราจะกินใบ แต่พอมาดูทางภาคกลางเขากินดอกเออกินกันคนละแบบนะ เขานิยมนิยมกินดอกนะดอกตูมๆเข้าไปแกงเออนาเล็กก็เพิ่งมาเห็นตอนที่มาอยู่แถวภาคกลางนี่แหละ นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายปลูกเร็วโดยการเพาะเมล็ดนะโตเร็วนะ สองสามปีเห็นผลเลยนะ ถ้าต้นมันสูงแบบนี้ เก็บไม่ไหวทำไงฮะ ตัดกิ่งทอนกิ่งให้ต่ำนะให้มันอยู่ระดับ มือเอื้อมถึงว่างั้นเถอะนะไม่ต้องถึงกับปีนหรอก แต่ถ้าเราปลูกเป็น ไม้ที่แบบว่าเอาไว้ใช้สอยก็ได้นะ เป็นต้นใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่า ต้นใหญ่เนี่ย มันขนาดไหนนี่ปลูกประมาณสักร่วมยี่สิบกว่าปี นะ เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยพามาดู ใต้ร่มเลยเนี่ย ต้นขี้เหล็กต้นขนาดนี้ โอ้โหเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ถือว่า ใหญ่เลยนะก็ น่าจะประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเซนเลยนะ แล้วมีกิ่งเยอะนะเนี่ย กิ่งขนาดใหญ่อย่างนี้ กลายเป็นลำสวยๆเนี่ยโอ้โหไปทำเฟอร์นิเจอร์นี่สวยมากนะ ใครที่ ทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ขี้เหล็กเนี่ยโอ้โหสุดยอด ทำไม้ระแนงทำอะไรสร้างบ้านเนี่ยลายเหมือน ไม้พยุงเลย นะลายสวยงามนะ สีเหลืองสีดำเนี่ยสวยนะนี่ เนี่ยเฟอร์นิเจอร์สวยมาก นะ งั้นใครที่เห็นต้นขี้เหล็กมัน แก่มันอะไรอยากจะตัดทิ้งเนี่ย ขายได้นะ ทำเฟอร์นิเจอร์ดีกว่าฮะสุดยอดเลยเนี่ยสุดยอด ลองเข้าไปค้นดูนะว่า ไอ้การทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ขี้เหล็กเนี่ย สวยงามมากๆเนี่ยปลูกประมาณสัก ยี่สิบปีนะ ต้นขนาดนี้ฮะนะ แต่ถ้าเรา อยากจะ ปลูกกินนะปลูกเป็นตามริมรั้วริมสวนเนี่ย เราก็ปลูกเนี่ยเหมือนเหมือนพวกเนี้ยเนี่ยเหมือน เหมือนต้นไม้พวกเนี้ย เหมือนต้นข่อยดัดเนี่ย ชาฮกเกี้ยนเนี่ย พอมันสูงขึ้นมาแล้วก็ตัดแต่งตัดแต่งตัดแต่งนะ ขยันตัดนะมันก็จะยิ่งตัดยิ่งแตกยอดนะ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดทั้งปี พอต้นโผล่สูงขึ้นไปมากๆเราก็ตัดได้นะ นี่ฮะยอดขี้เหล็กเนี่ยกำลังงามๆเลยกำลังเนี่ยแตกยอดเลย มีหลายคนเขาบอกว่า อย่ากินขี้เหล็กในช่วง หน้าฝน หรือฝนตกใหม่ๆมันจะท้องเสีย อันนี้น้าเล็กก็ไม่ทราบจริงๆนะ แต่หลายคนก็บอกพิสูจน์แล้วมันมันไม่จริง เพราะกินเยอะมันก็เป็นยาระบายนั่นเองนะ นี่แหละ ขี้เหล็กนะ วันนี้ก็พามารู้จักกันนะ นะเป็นพืชที่น่าปลูกนะน้าเล็กต้องปลูกแน่นอนที่นาของน้าเล็กเนี่ย ต้นขี้เหล็กนะ เอาไว้ใช้สอยได้นะ แล้วก็ไว้กินได้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ